วิธีการที่ควรรู้ไว้ก่อนจะมีเพศสัมพันธ์ ก่อนที่คุณจะมีครั้งแรกของคุณเนี่ย สิ่งที่คุณควรจะต้องรู้ไว้ก่อนเลยก็คืออะไร เอาของฝ่ายชายก่อนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนเนี่ย ในอวัยวะเพศของคุณเนี่ยมันจะมีแบบหนังหุ้ม <laughs> อยู่ใช่ไหม ถ้าใครที่ยังมีหนังหุ้มอยู่แล้วทำการแบบว่ามีเพศสัมพันธ์ในครั้งแรกเนี่ยก็คือให้เตรียมใจไว้นิดนึงว่าอาจจะมีความตึงที่ส่วนหัว <laughs> เอออาจจะมีความตึงนิดนึงหรือว่าบางคนแบบว่าเออมันรัดมากเกินไปจนมันเจ็บก็มีเตรียมใจในตรงนี้ด้วยนะคะ คือไม่ได้มีแค่ฝ่ายหญิงฝ่ายเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เป็นแบบฝ่ายที่มีความรู้สึกเจ็บเมื่อตอนที่กระทำครั้งแรก คือฝ่ายหญิงแน่นอนอยู่แล้ว คือให้นึกถึงว่าฝ่ายหญิงอ่ะเป็นวงกลมที่เล็กอันนึงละกัน แล้วคุณเอานิ้วไปแหย่วงกลมที่มันเล็กอยู่แต่นิ้วคุณใหญ่กว่าขนาดวงกลมมากใช่ปะมันมันก็ต้องเกิดการบีบอัดเกิดการคับแน่นอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องปกติว่าทำไมผู้หญิงถึงเจ็บ ก่อนที่คุณจะมีเพศสัมพันธ์เนี่ย คุณต้องทำให้ฝ่ายหญิงแฉะก่อน ซึ่งวิธีการทำให้แฉะก็มีหลายวิธี ซึ่งไอ้วิธีการเล้าโลมหรือว่าการ <laughs> อะไรแบบนี้จริงๆลินก็เคยพูดไปแล้วเนาะในไลฟ์เก่าๆเลยก็คือไลฟ์เอ่อวิธีการช่วยตัวเองของบาคุรินใช่ไหมก็ใครอยากดูก็กลับไปย้อนดูนะคะ สมัยโมเดลเก่าเลยเนาะก็ <laughs> ไปย้อนดู แต่ว่าถ้าคุณรีบ ถ้าคุณรีบแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่มีเวลาที่จะไม่มีเวลาที่จะเล้าโลมและอยากมากคุณผู้ชายอยากมากไปซื้อเจลหล่อลื่นในเซเว่นนะคะ ถูกมากนะคะ มีหลายยี่ห้อเลยดูเหล็กอะไรว่าไปใช้เหอะ ถ้าคุณอยากขนาดนั้นน่ะ ถ้าคุณรีบขนาดนั้นก็ใช้เถอะ แต่ลินแนะนำว่าใช้ วิธีการทางธรรมชาติดีกว่า วิธีการทำให้ผู้หญิงแฉะมันไม่ยากเลยนะทุกคน คือไม่ต้องสัมผัสตัวก็ทำให้ผู้หญิงแฉะได้ อย่างเช่นการใช้คำพูด อย่างเช่นการใช้คำพูดในการเล้าโลมอีกฝ่ายหนึ่ง อย่างเช่นการไปแบบว่ากระซิบข้างๆหูแบบเนี้ยค่ะ เขาอยาก ได้เธอนะ เธอน่ารักจังเลย เธอสวยจังเลยอะ จูบที่ใบหูเบาๆ อะไรแค่เนี้ยเอออ่า แต่ว่าถ้าคุณไม่แบบเป็นสายแบบว่าพูดไม่เก่ง คุณก็ใช้การกระทำสิคะ ก็การจูบอะไรแบบนี้เนาะ หรือว่าการเล้าโลม ไม่ว่าจะเป็นการจูบที่ปากจูบที่คอ หรือว่าต้นแขนต้นขาอะไรก็ว่าไป รวมถึงการ <coughs> เอ่อ การแบบว่า oral sex นะคะ <laughs> การใช้ปากในบริเวณเบื้องล่าง ก็ทำให้แฉะได้นะคะ